สวัสดีพ่อแม่พี่น้องญาติโยมและผู้เลื่อมใสในพระธรรมทุกคนนะครับ วันนี้ผมเมฆจะมารีวิวสังฆทานให้พวกคุณได้ดูกัน แล้วก็สำหรับคนที่อยากติดตามผมนะครับ ก็ตามลิงก์นี้เลยนะครับสำหรับช่อง YouTube ก็ไม่ต้องไปติดตามนะครับ เพราะว่ากูไม่คิดจะลงอะไรอีกแล้วนะ ช่วงนี้ผมว่าผมบาปหนานะครับ เพื่อนๆ คิดว่าจะมีวิธีใดที่ทำให้ผมจะได้บุญมากกว่านี้ไหมครับ แต่ว่าผมคิดไว้แล้ว ผมถามพวกคุณไปอย่างนั้นแหละครับ วันนี้ผมมีสังฆทานมาให้พวกคุณช่วยดูนะครับ นี่ฮะ กับอีกอันหนึ่งอันเล็กๆอันนี้ ซึ่งก็ต้องขอบอกก่อนว่าซื้อมาในราคาที่ย่อมเยามากๆนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับ ราคาอยู่ที่120 บาทนะครับ ส่วนไอ้ถุงโง่ๆนี้180นะครับแพงหายเลยนะ ไม่รู้ว่าแพงกว่าไอ้กล่องนี้ได้ยังไง ถ้าพวกคุณสงสัยว่าทำไมไอ้นี่มันถึงแพงกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวทุกอย่างในสังฆทานให้พวกคุณดูกันครับ เราจะมาเริ่มที่กระป๋องนี้ก่อนนะครับ ราคาอยู่ที่120 บาท ซึ่งถูกกว่าไอ้ถุงเวนเมื่อกี้เยอะมากพอสมควร ถ้าเทียบกับสิ่งที่เราได้ขนาดที่เราได้นะครับ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นฉลากนะครับ บอกว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาคำนวณอีกทีว่ามันได้ตรงกับราคาที่ผมซื้อมาหรือเปล่า เรามาเริ่มแกะกันเลยครับ เดี๋ยวกูไปตัดออกเดี๋ยวกูแกะไม่ออก โอ้โห แกะกันร่วม3 เดือนเมื่อกี้ เอาแล้วเปิดไงอีกอะมันแน่นหายเลยครับ กลัวพับเปิดได้หรือเปล่าไม่รู้ โอเค นี่ครับ มาดูภายในฮะค่อนข้างโล่งนะครับ ส่วนมากจะแปะสกอตเทปไว้รอบๆถังให้มันดูเยอะนะ ทุเรศจริงๆ แต่ว่า นี่ครับ โอ้โห สกอตเทปน่าจะเยอะกว่าของ ดูจากสภาพแล้ว นี่ครับ สิ่งแรกที่เราได้สกอตไบรท์ผมว่ามันแบบยี่ห้อมันไม่ค่อยดีเลยนะครับ ปกติเราจะใช้แต่สกอตไบรท์ใช่ไหมครับ อันนี้มันเป็นคิงคองซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ แล้วก็ดูจากคุณภาพโฟมแล้วนิ่มเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็สีเขียวนี่ก็ที่เอาไว้ใช้ขัดเศษอาหาร ผมว่ามันกระด้างพอสมควรเลยนะครับ น่าจะกระด้างกว่าของปกติทั่วไป อันนี้ผมผ่านไปฮะ แล้วก็มีน้ำคริสตัลไม่ใช่เนสเล่ขวดหนึ่ง
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
น้ำเปล่าธรรมดานะครับ เฮ้ยกูยังคาใจกับไอ้ที่มันแปะรอบๆอยู่นะแม่งคือแบบผมนึกว่าผมจะได้ของที่มันฟูแบบเต็มถังนี้นะครับ พอเห็นอย่างนี้แล้วรู้สึกว่าน่าจะแพงที่ตัวถังมากกว่านะ แล้วก็ ของชิ้นต่อไปครับก็มี ธูปเทียนให้พระอีกทีหนึ่งอันนี้ผมจะไม่ลองแล้วกันนะครับแล้วก็มีสมุดสำหรับ สามเณรใฝ่รู้ ทั้งหลาย แล้วก็ให้พระเนี่ยเขาได้ใช้สมุดเรียนกันนะครับเพราะว่า คุณอย่าคิดว่าพระเข้าไปแล้วเขาจะไม่เรียนนะครับเขาก็เรียนเหมือนกันแต่อาจจะเรียนในเนื้อหาที่แตกต่างจากเรา แล้วสกอตเทปมันเหนียวทำไมเนี่ย ก็เป็นสมุดธรรมดานะครับ เรามาลองเขียนกันดูนะครับว่า กระดาษนี้มันแบบ มันดีหรือเปล่าหมึกมันซึมหรือเปล่า กระดาษก็ดีอยู่นะครับ นี่ผมเขียนเบอร์ตัวเองเข้าไปเนี่ยมันก็ไม่ซึมนะครับดู ผมว่ากระดาษก็พอใช้ได้อยู่นะครับ ต่อไปครับ พวกคุณต้องไม่เชื่อสายตาแน่ๆครับว่าเขาให้อะไรมา ทิชชู่ ทิชชู่ ให้พระ แล้วก็เป็นทิชชู่แบบกากๆนะครับเพราะว่าแม่งบางมาก ทิชชู่ที่แบบ ป้ายแล้วแบบติดตูดอ่ะ ก็คือแบบต้องใช้ประมาณ 5-6 ชั้นนะครับ ผมจะมาให้ดูความบางนะครับ มันโคตรบางครับกระดาษนี้คือแบบกระดาษแบบกากแบบกากที่สุดเลยนะครับเท่าที่จะเป็นไปได้ ผมไม่แนะนำให้เอาไปถวายพระเพราะว่าผมว่าพระก็ต้องเข้าห้องน้ำเหมือนพวกเรานะครับแล้วก็ น้ำยาล้างจานครับ อันนี้ผมส่วนตัวผมไม่รู้นะครับว่าพระต้องล้างจานเองหรือเปล่านะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ไลปอนเอฟนะฮะ เป็นนิ้งนะครับ <laughs> ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ไม่เป็นไรไม่ลองเหมือนกันแล้วก็พระอย่าเข้าใจผิดนะครับนี่ไม่ใช่น้ำมะนาวนะครับ ท่านกระดกสีนี่ไม่รอดนะฮะ บุญก็ช่วยท่านไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ เป็น ยาพาราเซตามอลนะครับ แต่ผมไม่เคยเห็นยี่ห้อนี้เลยนะครับปกติก็จะเห็นซาร่าไทเลนอน500อะไรพวกนี้นะครับอันนี้เป็นของอะไรไม่รู้ ไม่ทราบมีอย.ด้วยหรือเปล่า ผมว่าไม่น่ามีอย.นะครับ คุณแน่ใจเหรอครับว่าคุณจะให้พระ ในสิ่งที่ไม่มีอย.นะครับ แล้วก็อันนี้ก็หมดแล้วสำหรับกล่องใหญ่นี้ซึ่งผมพูดเลยว่าสิ่งที่ดีสุดในนี้ก็ น่าจะกล่องกับสกอตเทปนะครับที่ เหนียวติดทนนานจริงๆนี่ครับมาดูลายกล่องดีกว่าฮะโอ้โหลายกล่องนี่แบบเนียนกริบ เก็บอย่างดีตรงจากต่างประเทศนะฮะโอ้โห ผมว่ากล่องนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ได้ประโยชน์ที่สุดแล้วนะครับ อันต่อไปก็คือเป็น ถุงที่มันแพงขึ้นนะครับนั่นก็คือถุงนี้ฮะ ราคาอยู่ที่180 บาทซึ่งโอ้โห แม่งแพงกระเป๋าฉีก แล้วของก็น้อยกว่าด้วยนะครับดูจาก จำนวนของแล้วหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าไอ้นั่นมันก็หลอกกูเหมือนกันเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ โอ้โหผมว่าอันนี้ภายนอกดูดีมากนะครับมันเป็นแบบ เป็นถุงแบบพิเศษมี เหมือน สลักลายที่มันเป็นสีทองนะครับ ให้ดูเหมาะกับพระมากขึ้นถูกสเปคพระเลยนะครับถุงนี้เสียดายตรงที่ มัดเหมือนมัดถุงแกงนะครับ น่าจะใช้ที่ซีลที่ดีกว่านี้ข้างในนี้ก็ อันนี้ของที่คุ้นเคยนะครับในวัยเด็ก ไวตามิลครับผม ผมว่าอันเนี้ยมันมียี่ห้อเพราะฉะนั้น มันน่าจะดีต่อตัวพระด้วยนะครับอันนี้คือดีนะครับ แพ็กเกจใหม่ก็สวยมากด้วยนะครับ นี่ผม พลาดหรือเปล่านะครับมันไม่มีหลอดให้เดี๋ยวผมลองหาดูอีกที มันตกอยู่ครับ งั้นผมก็จะมาลอง กินให้ทุกคนได้ดูกัน ดูก่อนหมดอายุหรือเปล่าวะเนี่ยหมดปีหน้าเลยนะครับ หวานเจี๊ยบ พักกองได้ไหม ผมเหลือไว้ให้ตัวเองกินในครั้งต่อไปครับ แล้วก็ ต่อไปเป็น น้ำพริกปลาดุกฟูนะครับ น่าเสียดายน่าจะให้พระกินน้ำพริกนรกนะฮะ หยอกหยอกครับหยอก เลิฟๆครับ ผมจะไม่ลองนะเพราะผมไม่กินเผ็ดนะ
ลอง
เดี๋ยวผมให้ทีมงานมาลองชิมดูฮะผมไม่กินเผ็ดนะอันนี้เป็นน้ำพริก ปลาดุกฟูอันนี้ผมเห็นในเซเว่นอันนี้ดีอยู่อันนี้ดีอยู่แต่ผมไม่เคยกิน เป็นไงเป็นไง
โอ้เผ็ดเหรอครับ เผ็ดเผ็ด
เผ็ดเหรอ
ก็น้ำพริกอะ
ก็น้ำพริกอะ มึงหวังอะไรกันอะคนดูอะก็น้ำพริกไง แล้วก็ มันเทปแม่งเหนียวทุกอันเลยวะ อันนี้เป็น <laughs> ข้าวสารครับถุงแค่นี้ถุงแค่นี้ข้าวสารโอ้โห มึงให้พระแดกโอมาคาเสะมั้ยเนี่ย เล็กขนาดนี้ น่าจะได้ถึงจานไหมครับ คุณคิดว่าไงครับ
น่าได้ดึกอยู่นะ
เก็บไว้ฮะ แล้วก็ ตามสูตรเลยอันนี้ของคู่กันสังฆทานกับธูปเทียน
อันนี้รู้สึกว่าเหมือนจะมีให้ทุกอันเลยอะ
ใช่ครับเพราะว่า พระนี่ ต้องใช้ในการทำพิธีกรรมต่างๆนะครับขอลองดมหน่อย ใครอยากเจอผมจุดธูปเรียกได้ฮะ แล้วก็ แม่ น้ำดื่มอีกแล้วครับ อันนี้ ขวดเล็กกว่าหรือเปล่า ผมจะไปกินอีกทีหนึ่ง เพราะว่าผมเชื่อว่าน้ำแต่ละอันมันรสชาติไม่เหมือนกัน ก็เหมือนน้ำนะครับ ผมว่าไม่มีอะไร ผิดปกติ แล้วก็โอ้โห อันนี้มันพิเศษตรงนี้นะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นของเล่นพระหรือเปล่า <laughs> เป็นผ้านะครับ ผ้าแบบ สีแบบ สีโคตรพระเลยนะครับ แล้วก็สำหรับเนื้อผ้า ผมไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรนะ ถ้าเอาไปเช็ดมือก็ยังดีฮะ เช็ดหน้าไม่น่ารอดนะครับ หน้านี่หายไปทั้งแถบเลยนะครับ ผ้าแม่งกระด้าง ก็อันนี้เอาไว้นะครับ ผมจะนับว่าเป็นผ้าเช็ดมือแล้วกันนะครับ ผมไม่แนะนำให้เอาไปเช็ดหน้านะครับ แล้วก็ สิ่งสุดท้ายครับผม gift box อันนี้เหมือนเป็นแบบกล่องสุ่ม เขาเรียกว่าอะไร กล่องสุ่มให้พระเหรอ นี่พระแบบกูต้องมาลุ้นด้วยเนี่ย มันเขียนว่าตำรับไทย ยาสามัญประจำบ้านนะครับ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อครับ A4 แปะครับผม ท่านผู้ชม มึง ไม่สลักมากับกล่องอย่างนี้อ่ะ มาดูข้างในครับ ดูฮะ โอ้โห ยาทั้งนั้นนะ ยาเต็มๆ อันนี้เป็นยาแก้แพ้ลดน้ำมูกนะครับ การเทศๆอยู่น้ำมูกไหลไม่ได้ครับ เสียฟอร์มหมด อันนี้ ถือว่าดีฮะ อันนี้เป็นเกลือแร่ครับ ผมชงกินบ่อยนะครับ ไม่ได้เพราะปวดท้องหรืออะไรนะ ชงกินมันอร่อยนะ มันรสส้มนะ อยากกินเลยเนี่ย แกะกัน แกะไงวะ กูมีปัญหาการแกะแล้ว โอเค มากินกับน้ำที่เขาให้มา กูเหมือนมาทำ MRE อ่ะ กูเป็นเต้เซนไฟเยอร์เนี่ย โอ้โห พูดเลยว่าชุ่มคอฮะ ผมทิ้งไว้ก่อน ผมกินอันสุดท้ายเลย อันนี้อันเดิม อันเดิมเป๊ะๆ อันนี้เป๊ะๆเลย ที่มันไม่มีอย.เนี่ย อันนี้เลย ยี่ห้อนี้ด้วย แล้วก็เป็นผ้าก๊อซสำลีนะครับ เอาไว้ทำแผล แล้วก็แอลกอฮอล์ฮะ อันนี้ผิดศีลข้อ5หรือเปล่าครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ดื่มไปก็ถึงฆาตนะฮะ ไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้ผมหนักใจที่จะรีวิวมากนะครับ มันคือยาแก้ไอ เดี๋ยวผมจะมาลองชิมดู <coughs> โอ้ยโอ้ยอยู่ดีๆก็เจ็บคอครับท่านผู้ชม ต้องดก <coughs> คัดเลย โอ้โห เมื่อกี้ไปตายมานะครับ <laughs> ทุกคน รสชาติมันก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่าที่ตกใจคือดกไปปุ๊บแม่ง จี๊ดขึ้นสมองเลยฮะ แม่งแสบคอ จัดๆนะฮะ อันนี้ผมตั้งไว้นะ อันนี้ดีนะฮะ อันนี้ดี รสชาติดีเลย สำหรับใครคอแห้งนะครับ เทศๆอยู่ คอเกิดแห้งขึ้นมา ดก1ขวด กรึบหนึ่ง กำลังดีเลยครับ จะได้เทศต่อได้แบบชิวๆ มาผมจะมากินเกลือแร่ที่ผมทิ้งไว้ ในตอนแรกนะครับ อันนี้ดี อันนี้ผมกินบ่อยอยู่แล้ว ผมการันตีได้ว่า พระต้องชอบ ก็คือแบบผมเห็นของที่แบบผมซื้อมาแล้วมันก็หนักใจอยู่นะครับ ที่จะเอาของพวกนี้ไปให้พระ เพราะผมไม่รู้ว่าแบบเอาไปให้ผมได้บาปหรือได้บุญกันแน่ ผมก็เลย เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาจัดสังฆทานด้วยตัวเองนะครับ แล้วดูว่าแบบผมจะให้ของพรีเมียมกับพระแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาจัดสังฆทานด้วยตัวเองกันนะครับ สิ่งที่ผมจะใส่เข้าไปใน ถังใบเดิมนี้ก็คืออย่างแรกครับขาดไม่ได้ครับธูปเทียน ซึ่งพระเนี่ยจำเป็นต้องใช้ ทำกิจของพระนะครับ แล้วก็ อันนี้ครับสำคัญมากครับเป็นสมุดเรียนเพื่อสามเณรใฝ่รู้อย่างที่ผมบอกไว้ สำหรับคนใฝ่รู้ครับ ทุกคนต้องมีความใฝ่รู้ แล้วก็อันนี้เป็นยาแต่ไม่เหมือนเดิมนะครับ ข้างในผมเปลี่ยนยาใหม่ เป็น ไม่ใช่เปลี่ยนตัวยานะครับเปลี่ยนยาใหม่ ยาอมแก้ไอครับ ผมใส่ยาอมแก้ไอไปเพิ่ม เพราะว่า แบบเวลาเทศๆอยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบมากระดกยาแก้ไอตาเสือดาวมันก็ไม่เหมาะสมนะครับ ก็อมไว้ ก่อนเทศเลยครับ แล้วก็อันนี้เป็น ผ้าเช็ดมือเล็กๆครับย้ำมาเช็ดมือครับย้ำไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้ว แล้วก็ ผมก็จะถวายเป็นมาม่า2แพ็คครับ มี แพ็คหนึ่งสำหรับพระที่ ชอบกินเผ็ดครับ ก็เป็นต้มยำกุ้งน้ำข้น แล้วก็สำหรับพระที่ ยังไม่ เวลอัพครับ ก็จะกินของจืดๆไปนะครับ แล้วก็เราก็จะมี นี่ครับเป็นยาสีฟัน แล้วก็แปรงสีฟันใหม่เอี่ยม อันนี้ดอกบัวคู่ครับ ของดีเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วย หาได้ตามเซเว่นทั่วไป แล้วก็ น้ำผมให้เป็นโออิชิองุ่นเคียวโฮครับเผื่อพระอยากเคี้ยวอะไรหนึบๆบ้างนะครับ อันนี้มีวิตามินซีสูงครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ ที่ผมจะให้ครับ สบู่เบนเน็ตครับ อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี
อะไรดีบุ๋มก็บอกว่าดี
ผมก็ว่าดีเหมือนกันครับ ก็นี่เป็นของทั้งหมดที่ผมจะเอาไปถวายครับ ในสังฆทานชุดใหม่ของผมแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นราคารวมไว้บนหน้าจอครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะ ไปวัดนะครับ แล้วก็ไปถวายให้พระจริงๆ ก็ติดตามช่วงต่อไป ไปละ
เป็นพระสงฆ์ออกบิณฑบาตตกหลุมรักญาติโยมขนาดโยมน่ารักเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้แต่กลัวจะบาปต้มมาม่าที่ว่าผิดนักเอง
เอาเลยปิดดิปิดดิ
ก็หลังจากที่ผมไปถวายสังฆทานมาก็รู้สึกว่าแบบ ผมเนี่ยมันคนดีจริงๆอะรู้สึกว่าแบบบุญมันกำลังเข้ามาหาตัวเรื่อยๆเลยครับ แต่ว่าผมก็ต้องขอบอกทุกคนก่อนว่าการที่เราไปซื้อสังฆทานเนี่ยไม่ได้แปลว่า ทุกคนจะได้ของแบบที่ผมได้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูทั้งเรื่อง ของที่เราจะได้รับ แล้วก็ดูเรื่องวันหมดอายุของของด้วย ซึ่งผมก็นับว่าโชคดีมากที่ว่าของที่ผมซื้อมามันไม่มีอะไรหมดอายุครับ ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ตรงนู้น แล้วก็กดติดตามตัวผมเองครับ แค่นั้นแหละฮะไม่ต้องตามอย่างอื่นขอบคุณครับ
นะโม นะโม ตั้งนะโมมันโก้จริงๆ ตั้งนะโมมันโก้จริงๆ ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดโยมญาติทั้งไกลและไกลบิณฑบาตด้วยมอเตอร์ไซค์บิดจนมิดไม่สะใจโอ้โห โอ้โห โอ้โห